จัดหนักจัดเต็มเป็นอีกหนึ่งวันที่ลิเกหนุ่มขวัญใจแม่ยก บอลอเนกลาภหรือน้องบอลแห่งบ้านสามบอต้องสุขใจหนักมาก เพราะล่าสุดวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมา เป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 24 ปี ซึ่งปีนี้จัดหนักจัดเต็มทำบุญเลี้ยงเพลพระ เลี้ยงอาหารและขนมให้เด็กกำพร้าที่วัดบ้านอ้อจังหวัดอยุธยา พร้อมเหล่าน้องๆสุดแสนจะน่ารัก ร่วมร้องเพลง Happy Birthday ให้กับพี่บอลอีกด้วย
1 2 3
งานนี้ก็อิ่มบุญไปพร้อมกับครอบครัว แฟนคลับ แล้วก็คู่จิ้น น้องยิปซีศรีสาคร นางเอก MV สุดน่ารัก พร้อมเผยว่าเป็นครั้งแรกที่จัดทำบุญวันเกิด ซึ่งหลวงพ่อก็อวยพรวันเกิดขอให้เพลงน่ารักแค่กับเธอ ยอดวิวถึง 100 ล้านวิวเร็วๆ พร้อมให้สัญญาว่าถ้าถึง 100 ล้านวิวจะกลับมาสร้างโบสถ์ที่วัดนี้แน่นอน
วันนี้เราก็มาเลี้ยงเพลพระแล้วก็ มา แจกของให้เด็กกำพร้านะครับ น้องที่ไม่มีพ่อแม่
อืม
หลวงพ่อเขารับเลี้ยงมานะเด็กดอยเด็กแมวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เรื่องในวันเกิดบอลเอง
อืมอายุครบเท่าไหร่แล้ว
อายุเหรอครับอายุครบ24ขวบครับ
เด็กน้อยจริงๆด้วยเออแต่ว่าอะไรที่ทำให้เราคิดว่าเราอ่ะถึงจะต้องมาทำบุญที่นี่
เด็ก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  คือใน ปีที่ผ่านมาบอลไม่เคยทำเลยแล้วคือแบบว่า คือแบบเอ้ยอยากทำแบบเลี้ยงเด็กกำพร้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือติดต่อทางพี่แนนพี่แนนเคยมาทำแล้วเพราะว่าหลานออดี้วันเกิดอย่างเงี้ยพี่แนนเขาพามาทำไงแล้วทีเนี้ยก็เลยแบบว่าเออพี่แนนหาให้หน่อยก็เลยได้วัดบ้านอ้อ
อ
ใช่ก็เลยืแบบว่าเออ
ม
ก็ดีนะก็อยากแบบเลี้ยงเด็กๆอะไรเงี้ยคนที่ไม่มีพ่อแม่อะไรเงี้ยหลวงพ่อด้วยที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ
อืมเห็นเมื่อกี้ก็คือมากันเป็นครอบครัวเลยมาทำบุญร่วมกัน
คือแบบ ใช่ใช่ครับมากันเยอะเลยแฟนโอ้โหแบบแฟนคลับ น่ารักมากครับแต่ละคนมาช่วยกัน
รู้สึกยังไงบ้างอะเราได้ทำบุญร่วมกับแฟนคลับและคนที่เรารัก
รู้สึก รู้สึกดีแล้วก็คือเป็นแบบว่า ไม่เคยเลยในปีแรกปีนี้คือปีแรกเลยในที่จัดวันเกิดแล้วแบบว่าแฟนคลับมาร่วมทำบุญด้วยแล้วก็ศิลปินทีมงานศรรามเพชรก็ร่วมทำบุญมาด้วยครับ
อืม อื
ร่วมสมทบทุนกันมาก
ม อืม
ดีใจครับ
อิ่มใจ
อิ่มใจมากคือแบบว่าจากที่ง่วงๆคือตื่นเลย
เพราะว่ายังไม่ได้นอน
ใช่ยังไม่ได้นอนครับ <laughs> ใช่ครับลุยครับลุยต่อ
และก็เดี๋ยวก็ต้องไปทำงานต่อ เราเห็นแววตาเด็ก แล้วอาหารที่เด็กได้ทานรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่า ดีใจแล้วก็ปลื้มใจมากที่แบบว่า ไม่ผิดหวังที่มา คือแบบว่าน้องน่ารักมากทุกคนแล้วแบบว่า คือแบบร้อง Happy Birthday ให้ผมด้วยนะน้องๆอ่ะ
เออ
แบบว่าน่ารักมากคือแบบว่า ดีใจรู้สึก
ถือว่าเป็นการทำบุญวันเกิดที่เราสัมผัสได้เรารู้สึกได้
แบบ ใช่สัมผัสได้ รู้สึกได้ว่า
อืม
อบอุ่นใจมากครับวันนี้
เรารู้สึกถึงการให้และเรารู้สึกถึงความสุขที่เขาได้รับเนาะ
ใช่ครับ
อืมมีโอกาสก็จะมาทำอีกเนาะ
มีครับเพราะว่าบอกหลวงพ่อไว้แล้วว่าถ้าหลวงพ่อบอกว่าให้ได้100 ล้านวิวเลยในเพลง
เอ
ถ้าได้100 ล้านวิวเมื่อไหร่แบบกลับมาแน่กลับแล้วก็จะมาสร้างโบสถ์ให้หลวงพ่อด้วย
อเออ โอ
แล้วก็มาสร้างหอของน้องๆที่อยู่
้ อืมอืมน้องๆประมาณกี่คนพอรู้ไหมตอนเนี้ยเบื้องต้น่
ที รู้นะครับประมาณ200กว่าคน
โอ้ยเยอะนะ
เยอะครับเพราะว่าหลวงพ่อบอกว่า เพิ่มมาอีกหลายคนเลย
ที่นี่คือที่ไหนบอกเลยเผื่อ
ใช่ ที่นี่นะครับคือวัดบ้านอ้อผักไห่ อยุธยานะครับอำเภอผักไห่อยุธยาขอฝากไว้ด้วยนะครับ
อืม พูดถึงวันเกิดนิดนึง อายุ24แล้วในปีเนี้ยเราตั้งเป้ายังไงว่าในช่วงอายุ24อ่ะเราจะทำอะไรยังไงบ้างมีเป้าไหม
อายุ24
เออ
อยากสร้างผลงานนี่แหละคือแบบว่าอยากให้ทุกคนติดตามเพลงบอลด้วยน่ารักแค่กับเธอนะครับปั่นยอดวิวให้เยอะๆ100 ล้านวิวเลยแล้วก็ อนาคตข้างหน้าอาจจะมีผลงานดีๆอาจจะแบบว่าเอ้ยแบบ ไป PK แล้วไปอยู่กับพวกพี่ดาราแล้วไปเล่นหนังอะไรก็ได้อะไรเงี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะเป็น
อยากเป็นดาราใช่นักแสดงท่านหนึ่ง
นักแสดงท่านหนึ่งแล้วเหรอ ตอนเนี้ยเป็นนักร้องท่านหนึ่ง
ใช่นักร้องท่านหนึ่ง
ไหนๆก็พูดถึงเพลงแล้ว
ครับผม
เราปล่อยตัวเต็มไปเมื่อไหร่
เมื่อเอา
เก้าปะ
วันที่9ใช่ครับที่ผ่านมาวันที่9ที่ผ่านมา
อืม อืมทำไมเราถึงเลือกปล่อยใกล้วันเกิด
คือตอนแรกอ่ะจะปล่อยก่อนแต่ว่าคือแบบว่าบอลอ่ะเลือกเลขที่ชอบ
อืม
วันที่9แล้วก็แบบว่า แบบ ตอนแรกเขาก็อยากให้ปล่อยวันที่11สิงหานะแต่ว่าแบบว่าเอ้ย
อืม
เดี๋ยวมันจะยุ่งยากอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าปล่อยก่อนดีกว่าให้คนติดตามก่อนแล้วค่อยมาแบบว่าวันเกิดเราก็มาจัดอีกทีนึงอะไรเงี้ย
เพลงเราเป็นแนวไหน
น่ารักน่ารักแบบว่า
น่ารักเหมือนบอลเหรอ
ใช่น่ารักแค่กับเธอ
ทำไมเราถึงเลือกเพลงแนวนี้
คือมันเป็นสไตล์บอลด้วยแบบว่าพี่บ๊อบบี้เขาก็แต่งเพลงที่แบบว่าเข้ากับบอลพระเอกพระรองใครๆก็มองว่าต้องน่ารักจะเป็นบทไหนถ้าได้สัมผัสก็คงจะหลงรักแน่คราวนี้พระเอกพระรองต้องการจะจองเธอเป็น
อืม
FC เป็นไปได้ไหมช่วยยิ้มให้ทีจะเรียกคนดีว่าที่รัก
ต้องสอนเต้นแล้วแหละอย่างเงี้ยต้องสอนเต้น
นี่คน
ท่าแรกยังไงก่อนสักท่อนก่อนอ่าพระเอก
คือแบบ พระเอก
พระเอกกระเสย
ใช่เสยเลยพระเอกพระรอง
เออพระรอง อ๋อรอง
ใครๆก็มอง
อ่า
ว่าต้องน่ารัก
เออ
จะเป็นบทไหนถ้าได้สัมผัสก็คงจะหลงรักแน่คราวนี้
เออได้อยู่นะ
เอ๊ ได้
ท่อนแรกอยากให้คนมา cover กันเยอะๆเนาะ
ใช่ signature เลยคือท่านี้ FC
อ๋อ
signature เลย FC ฝากไว้ด้วยนะครับ
เออแต่ยังไม่จบแค่นั้น
อ่าฮะ
กลายเป็นว่า MV มีนางเอกแล้วจะดันเป็นคู่จิ้นแล้วตอนนี้เขาจับกันเป็นคู่จิ้นเลยใช่เขาจับกันเป็นคู่จิ้นพูดถึงนางเอก
โอ้โหคู่จิ้นเลย
MV นิดนึงใครใครเขาเป็นใครยังไง
ก็ คือพี่ยิปซี
อื
นักแหล่นะครับที่แหล่กับ
ม อ่า
ลุงทศพลหิมพานต์ใช่
อ๋อโหไปจีบเขามาเป็นนางเอกยากไหมเนี่ย
เป็น คือแบบเขาเป็นเพื่อนพี่ชายเราเป็นเพื่อนพี่เบล
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าแต่ว่า เคมีไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่
อุ้ยเขาจิ้นกันอยู่นะ
<laughs> อ๋อจิ้นเหรอแฟนคลับให้จิ้นเหรอ
เออน่ารักดีเอาเขามีร้องท่อนช่วงท้ายๆของเราด้วย
เออ ใช่ใช่จะท่อนท้าย
พูดขนาดนี้ต้องเชิญแล้วแหละเชิญค่ะ
เอ้ย
พูดขนาดนี้ต้องเชิญค่ะ มาค่ะ
ขนาดนี้ต้องเชิญค่ะ ถือได้เลยค่ะถือได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยืนใกล้ๆกันเลยค่ะแนะนำตัวนิดนึง
อุ้ยอย่าใกล้ผมมาก เดี๋ยวผมหมอง
ไม่มอง
สวัสดีเดี๋ยว
อ่า พี่เขินอะไรอ่ะ พี่เขินอะไรครับ
ไม่ สวัสดีค่ะยิปซีสีสาครค่ะ
เออ เออ
เป็นไงบ้างคะถูกเชิญเป็นนางเอก
นะ
MV
โอ้ตก
รู้สึกไงมาแบบว่า
รู้สึกต้องบอกว่ารู้สึกดีสิ
เบลมันบังคับพี่มาปะ
เออ ไม่ตอนแรกก็ตกใจเพราะว่าแต่ดีใจบอกว่าเป็นเพลงของน้องน้องบอลคือบอลน่ะเคยมาทำขวัญนาคกับยิปซีอยู่เคยมาด้วยกันนะคะก็เลยได้มีโอกาสก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวไปช่วยด้วยก็ได้
อ่า เคย
อืม
ก็ส่งมาให้ฟังแล้วเพลงเขาก็น่ารัก เราก็เลยรู้สึกว่ามันเข้ามันมีท่อนที่แบบเหมือนไทยเดิมนิดๆเนี่ยค่ะ
อืมเห็นมีช่วงท่อนที่เราร้องด้วยโชว์สักนิดนึง
ใช่ เออเออเออ ถ้าเป็นคนนี้จะยอมให้หนักจะขอน่ารักแค่เพียงกับเธอ
เออ หวานไปอีก
เขินไหมเนี่ยเขินคนดูเขินแล้วเนี่ย
ไม่เขินมันดูขัดขัดอะปกติปก
ขัดนะจริงๆเคมีเข้ากันมาก
โอ้โหเข้ากันจริงเหรอพี่
ถ้าเกิดโดนแซวเป็นคู่จิ้นอย่างเงี้ย
เอ่ม
เออรับงานคู่ไหมล่ะเอ
เอ้ย
อก็ต้องมีงาน
มัน
ไม่ไม่อันนี้
คู่แล้วไหม
มันจะได้เหรอ
เข้ากันจริงเหรอพี่ดูดีๆนะ
เออ
หยุ่มกันดีชอบ
ไม่เข้า
อืมหยุ่มกันตลอดเลย
ชอบซาดิส
จริงๆฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะก็เป็นผลงานแรกของน้องบอลเลยค่ะว่าน้องบอลเขาตั้งใจมากเลยนะคะ
อ่ะฝากผลงานน้องหน่อย
ผมตั้งใจ
ผลงานเพลงนี้นะคะน่ารักแค่กับเธอ ไปช่วยกันปั่นวิวนะคะให้ได้100วิวเลยนะคะฝากไว้ด้วยนะ
ครับ
แล้วสำหรับคนที่เขาจิ้นเราล่ะ
ฮะ
สำหรับคนที่จิ้นก็
ให้จิ้นต่อไป
จิ้นกันเยอะๆนะครับนี่ <laughs> จิ้นต่อไปต่อไป
เอาอย่างนั้นเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เอางั้นแล้ว
เอองานคู่ต้องมาแล้วงานคู่ต้องมาแล้ว
เออ รับคู่ไปล่ะพี่รับคู่ผมไปล่ะเออได้ได้อยู่นะ
โอเค ได้ได้เดี๋ยวเปอร์เซ็นต์เราไปคุยกันหลังไมค์นะ
เอ้ยเปอร์เซ็นต์เอาให้ผมเยอะๆนะ
<laughs>
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เอาครับ
ไม่เพียงเท่านั้นวันเกิดทั้งที งานนี้แม่ยกขอเล่นใหญ่ พากันเตรียมเซอร์ไพรส์พิเศษ กลางเวทีลิเกคณะศรรามน้ำเพชร แห่ขบวนของขวัญวันเกิด ไม่ว่าจะเป็น ช่อเงิน เค้กเงินยักษ์ หรือไฮไลท์ เงินแปลอักษรเป็นชื่อบอล และเหล่าครอบครัวลิเกรวมถึงแฟนคลับ ร่วมกันอวยพรวันเกิด เป็นภาพบรรยากาศที่แสนจะอบอุ่น
เมื่อเช้าเราไปที่วัดบ้านอ้อครับ ไปเลี้ยงเพลพระ 11 โมงแล้วก็ไปแจกของให้กับเด็กกำพร้านะครับ ที่หลวงพ่อรับเลี้ยงนะครับผมก็ดีใจดีใจมากๆ เพราะศิลปินทุกคนก็ ร่วมสร้างบุญด้วยกัน แล้วก็ แฟนคลับด้วย โอ้ยดีใจครับ ขอบคุณครับ
ก็ เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ร่ำรวย ไม่รู้จะพูดอะไรนึกแล้วไม่ออกพี่
มาแล้ว พูดไม่เก่งครับ ให้หลานพูดบอก วันนี้มันเกิดบอล อวยพรให้อาหน่อย ขอบคุณมาก ขอบคุณมากหลาน
ขอให้บอลมีความสุขนะครับ
ขออวยพรให้ลูกนะ ขอให้เพลงที่ออกมานี้ของนายวรเศรษฐ์สุริยะนิธิถกุล ขอให้ได้100 ล้านวิว ขอให้เฮงรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยศัตรูหมู่มารขอให้พ่ายแพ้บารมี นะเฮงๆรวยๆเป็นเศรษฐี100 ล้านพันล้านโอเค
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็วันเกิดน้องบอลนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะแล้วก็เป็นเด็กดีนะคะแล้วก็ให้มีคนรักคนเมตตานะทำอะไรก็คิดเยอะๆนะคะโอเคโชคดี พบแต่สิ่งดีๆ
ขอให้พี่บอล มั่งมีสีสุข
ครับผม
คิดได้สมหวังสมความปรารถนาทุกประการ อยากได้บ้านขอให้ได้บ้าน อยากได้รถขอให้ได้รถ ขอให้มีสตินำทางในการดำเนินชีวิต แล้วก็ขอให้มีคนรักคนเมตตาอย่างยิ่งขึ้นไปทำอะไรขอให้มีสตินะรู้ไหม สตินำอารมณ์เข้าใจไหม
ครับผม
รวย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 ก็รวยขึ้นขึ้นไปเป็นที่รักของทุกคนนะคะ สาธุวันนี้พูดดีเวอร์
Happy Birthday ครับ ขอให้ลูกชายมีความสุขมาก ๆ นะครับรวยๆเฮงๆนะครับ ขอให้เพลงดัง ๆ นะครับทะลุ100 ล้านไปเลยเด้อลูกเด้อ
ขอให้สำเร็จประสบความสำเร็จทุกเรื่อง แล้วก็เป็นที่รักของทุกคน แล้วก็สุขภาพแข็งแรง เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับไปไหนมาไหนก็ขอให้พ่อแก่คุ้มครอง แล้วก็ปังๆรวยๆยอดวิว100 ล้านวิวไป
ก็วันเกิดปีนี้ขอให้น้องบอลประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็เพลงใหม่ เพลงใหม่ชื่อเพลงอะไรนะ
น่ารักแค่กับเธอ
น่ารักแค่กับเธอหน้ามันตึงอะไรนะ
หน้ามันตึงไม่ยอมพูดจา
อ๋อหน้ามันตึงไม่ยอมพูดจาก็ฝากด้วยขอให้ได้ ล้านวิวไวๆนี้นะครับ ก็ขอให้เขามีความสุขมากๆครับผม เต้นครับเดี๋ยวติดตามช่องเฮียบาสได้เลย และไวๆนี้อย่าลืมฟังเพลงผมด้วยครับ
นี่ไง
ฝากพ่อไปกับเพื่อน หยอกหยอกไม่มี
Happy birthday to you Happy birthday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  to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
ไม่ปากเทียนเหรอ
Happy birthday ไม่ใช่
ไม่ปากเทียน
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ครับขอบคุณครับ สาธุสาธุ ชื่อเสียงนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอะไร
เอายังเอาดิเอาดิ
เป่า น้ำลายไม่ต้อง
เอายัง
เดียวดิลมดิลมดิ ไม่มีลมเลยเนี่ย เอาไปแจกพวกคน ลงลง
เอาละครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยที่มาร่วม Happy Birthday กันนะครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆดีใจนะครับทั้งเพจ ทุกอย่างเลยวันนี้ดีใจมากแล้วก็ง่วงมากด้วย
เขามาติดตามเรา
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะครับที่ติดตามนะครับทั้งช่องแพลตฟอร์มเลยก็ขอบคุณมากๆวันนี้ดีใจมากๆแล้วก็ปลื้มใจแล้วก็แบบว่า แบบนอนไม่หลับเลยอ่ะคือแบบว่าทุกคนเยอะมากวันนี้ดีใจ แล้วก็แบบเป็นปีแรกที่มีความสุขเพราะว่าปีนี้คนเยอะมากจริงๆครับผม
ก็อยากให้อยู่ด้วยกันอย่างนี้ไป
ใช่อยู่ไป นานๆเลยครับจนแบบว่า อาจจะเห็นบอลเข้าวงการในสายบันเทิงอะไรเงี้ยแบบว่า หวังว่าถ้าเกิด รู้จักอะไรมากขึ้นก็คงจะมีงานนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากน้องบอลบ้านสามบอหรือว่าน้องบอล Ejan Entetain ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแม่ๆทุกคนด้วยนะครับ
เป็นครอบครัวใหญ่ที่น่ารักมากๆเลยนะคะแอดขออวยพรวันเกิดย้อนหลังให้กับน้องบอลมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีคนรักมากขึ้นในทุกๆวันเลยนะคะ